เอออ่านกฎในการส่งของขวัญได้ใน Twitter ของ เอ อาร์ พี เลย พวกของขวัญแบบของสดพืชต้นไม้ ของแตกหักง่าย fragile ห้าม อะไรอย่างเงี้ย ไปอ่านกฎกันได้นะคะ โอ้แต่ว่าสิ่งที่รับแน่นอนก็คือจดหมาย แต่ว่าไม่ใส่เงินสดมาจะดีที่สุดนะคะ <laughs> ไม่ไม่ใส่เงินสดมาจะดีที่สุด เพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไรมันส่องแล้วเห็นน่ะว่าเป็นเงิน อืม ถามว่าไอรีนอยากได้เงินสดไหมอยากได้ค่ะ แต่ว่ามันอันตรายดังนั้นมาหยอด Tipme เอาก็ได้ ถ้าพร้อมเพย์ไอรีนก็ไม่โดนหักเหมือนกัน ใช่ กรุณาแนบเงินใน Tipme นะคะ เพราะว่าแบบแนบแนบในซองอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะไม่มีการขโมยกันเกิดขึ้น get ไหมเพราะว่าคนที่รับซองไปเนี่ยก็พี่ๆ agent ที่น่ารักของพวกเรานะคะ มันไม่มีหรอกการขโมยเกิดขึ้นน่ะ แต่คือเวลาเขารับมาแล้วแบบอ่า ให้ไอรีนเฮ้ยตายข้างในข้างในแบบมีแบงค์พันอย่างเงี้ยก็หันมามองหน้าไงไอรีน พวกพี่อยากแบบ อยากกาแฟอะอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้การขโมยอ่ะมันไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะไอรีนแบบค่อนข้างมั่นใจเออ agent เราน่ารักทุกคน แต่ว่า <laughs> ไอ้แบบว่าหันมามองหน้าแล้วแบบพูดเปรยๆว่า วันนี้มีคนเลี้ยงกาแฟไหมนะอะไรเงี้ย คือมันเกิดขึ้นได้ไง อย่าใส่มาเลยนะคะ เงินสดอันตรายนะคะ หยอด Tipme ดีกว่าไอรีนไม่ต้องแบ่งให้ใคร <laughs>